สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อีกหนึ่งภารกิจของ รายการหนองแขมนิวนะครับก็ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งบรรยากาศในการทำงาน วันนี้วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับก็ ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะครับในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า เป็นการป้องกันนะครับแล้วก็ ตรวจตามประกาศกรุงเทพมหานครฉบับที่ ยี่สิบหก แล้วก็เอกสารแนบท้าย ก็สถานที่ต่างๆนะครับรวมทั้ง สถานประกอบการนะฮะ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ที่ เป็นการสุ่มเสี่ยงที่จะระบาดนะครับเราก็ ประเมินสถานการณ์แล้วก็ร่วมกัน ประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่มีความตระหนัก นะครับมีความรับผิดชอบต่อสังคม ในเรื่องของการ ใส่หน้ากากอนามัยนะฮะ แล้วก็ร่วมกันรณรงค์ล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่าง แล้วก็ให้ปฏิบัติตามประกาศกรุงเทพมหานครนะครับ อีกภารกิจนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบรรยากาศเชิญเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวหนองแขมทุกท่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับก็เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเขตหนองแขมนะครับโดยท่านผู้อำนวยการเขตหนองแขมนะครับมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับนะฮะก็ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ มีการกระจายเป็นวงกว้างนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ทุกๆท่านนะฮะ ร่วมกันนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับหรือว่าหน้ากากผ้านะครับ รักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆนะครับหรือว่าจะล้างมือด้วยน้ำสบู่นะครับก็ได้นะครับบ่อยๆนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านที่จำหน่ายขายอาหารก็ขอความร่วมมือนะครับขณะที่ท่านปรุงประกอบอาหารก็ขอความร่วมมือให้ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับนะครับล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ก็เป้าหมายของเรานะครับก็จะเข้าชุมชนนะครับวันนี้ ในพื้นที่ต่างๆโดยการใช้ประชาสัมพันธ์นะครับโดยในบางครั้งนะครับพี่น้องประชาชนในการเราอาจจะแจกเอกสารให้ความรู้ไป บางคนบางท่าน เป็นชาวต่างชาตินะครับซะส่วนใหญ่ นะฮะไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือออกเราก็เลยใช้ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แบบนี้นะครับโดยใช้เสียงตามสายของรถ เขาเรียกว่ารถ ประชาสัมพันธ์นะครับรถเบสของสำนักงานเขตหนองแขมนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับพี่น้องประชาชนผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งภารกิจ ในการเดินทางในวันนี้นะครับเราก็นะฮะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ป้องกันได้ง่ายๆโดยการใส่หน้ากากอนามัย รักษาระยะห่างและก็ล้างมือบ่อยๆนะครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวหนองแขมทุกท่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเขตหนองแขมนะครับโดยท่านผู้อำนวยการเขตหนองแขมนะครับได้มอบหมายให้ฝ่ายสิ่งแวดล้อมนะครับก็ได้ดำเนินการนะครับ มาประชาสัมพันธ์นะครับ รณรงค์นะครับขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ ร่วมกันนะครับมาร่วมกัน สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ รักษาระยะห่างนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับนะฮะก็ขอความร่วมมือนะครับทั้งสถานประกอบการนะครับพี่น้องประชาชนนะครับก็ที่จอดรอพักรถเมสายเจ็ดนะครับก็มาร่วมกันนะครับมาช่วยกันมาช่วยกันรณรงค์นะครับร่วมกันใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆแล้วก็รักษาระยะห่างนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวหนองแขมทุกท่านนะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงประชาสัมพันธ์นะครับก็นะฮะ ทางสำนักงานเขตหนองแขมนะครับก็มีความห่วงใยในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับก็ขอความร่วมมือนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับ นะฮะช่วยกันนะครับป้องกันนะครับโดยการสวมหน้ากากอนามัยนะครับป้องกันนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างนะครับแล้วก็ล้าง สวัสดีครับพี่น้องชาวหนองแขมทุกท่านนะครับเสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้นะครับเป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเขตหนองแขมนะครับวันนี้นะฮะ เราได้มารณรงค์นะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ นะฮะโดยท่านผู้อำนวยการเขตหนองแขมนะครับท่านก็มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับในการป้องกันนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับ นะฮะพ่อค้าแม่ขายนะครับหรือว่าพี่น้องที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้นะครับก็ขอความร่วมมือกันนะครับใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ แล้วก็หรือว่าเราจะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลก็ได้นะครับ นะฮะแล้วก็ รักษาระยะห่างในการพูดคุยนะครับ แล้วก็เวลาพูดคุยก็ขอให้นะครับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ ร่วมกันนะครับ ใส่หน้ากากนะครับอนามัยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ นะฮะขอบคุณนะครับที่นะครับทุกๆท่านนะครับ รวมทั้งบริษัทด้วยนะครับ ที่ร่วมกันรณรงค์ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ รักษาระยะห่างนะฮะ ร่วมกันล้างมือบ่อยๆนะครับ มาช่วยกันนะครับ พี่น้องนะฮะทุกๆที่นะครับ ทุกๆพื้นที่นะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ สวัสดีครับนะฮะพนักงานซัสโก้นะครับ ทุกๆท่านนะครับ ขอความร่วมมือนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับนะฮะปิดจมูกปิดปากให้มิดชิดนะครับ แล้วก็ขอความร่วมมือนะครับ ทุกๆท่านนะฮะในการปฏิบัติตัวป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ ล้างมือบ่อยๆนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ แล้วก็ ป้องกันนะครับ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ ในสถานการณ์นะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือครับ วนไปเนี่ยวนไปที่เดิมเข้าซอยเดิม